ค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ เราจะเรียนเรื่องของอาเซียนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คุณครูก็จะมีใบความรู้ให้พวกเราก่อนนะคะ แล้วก็ให้พวกเราทำใบงานทีหลังนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความใบความรู้ก่อนนะคะว่าอาเซียนคืออะไร อาเซียนคือการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนภายในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำไมเขาถึงต้องรวมตัวกันให้เป็นประชาคมอาเซียน เมื่อก่อนอาเซียนนะคะจะมีอยู่เพียงแค่ ห้า ประเทศที่เริ่มต้นก่อตั้งอาเซียนขึ้นมาได้แก่ประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งเขามีความต้องการให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นดินแดนแห่งสันติภาพนะคะ ที่มีความร่วมมือกันในการพัฒนาด้านต่างๆ แต่ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ก็ได้มีประเทศสมาชิกเพิ่มมาอีก ห้า ประเทศก็คือบรูไนดารุสลาม เวียดนาม ลาว เมียนมา แล้วก็กัมพูชานะคะ ก็เลยรวมกันเป็น สิบ ประเทศ แล้วก็กลายมาเป็นประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของอาเซียนนะคะ หนึ่งเลยก็เพื่อเร่งรัดการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ความก้าวหน้าทางสังคม และการพัฒนาวัฒนธรรมของภูมิภาค สอง เพื่อส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคค่ะ สาม เพื่อส่งเสริมให้เกิดความร่วมมืออย่างจริงจัง และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน ในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม วิชาการ วิทยาศาสตร์ และการบริหารค่ะ สี่ เพื่อให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปของการฝึกอบรม การวิจัย การศึกษา วิชาชีพ วิชาการ และการบริหารค่ะ ห้า เพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้นในด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และขยายตลาดการค้าระหว่างกัน หก เพื่อให้มีการพัฒนาด้านการศึกษา จึงมีการส่งเสริมด้านการศึกษา โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย เพื่อให้เกิดความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด จึงแสวงหาลู่ทางที่จะทำให้เกิดความร่วมมือในกลุ่มประเทศสมาชิกค่ะ วิสัยทัศน์ของอาเซียนมี สี่ ประการ หนึ่ง วงสมานฉันท์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สอง หุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาอย่างมีพลวัต สาม มุ่งปฏิสัมพันธ์กับประเทศภายนอก สี่ ชุมชนแห่งสังคมที่เอื้ออาทรค่ะ ประชาคมอาเซียนคือการรวมตัวกันขึ้นของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ ซึ่งการรวมตัวกันเป็นประเทศอาเซียน เพื่อสร้างความร่วมมือของประเทศสมาชิกให้มีความใกล้ชิด แน่นแฟ้น เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านใบความรู้เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปทำใบงานค่ะ ใบงานในสัปดาห์นี้เป็นการถามตอบค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ประเทศที่ร่วมกันก่อตั้งอาเซียนมีกี่ประเทศ ร่วมกันก่อตั้งนะคะ เริ่มต้นการก่อตั้งด้วย ห้า ประเทศ ดังนี้ค่ะ มีทั้งหมด ห้า ประเทศนะคะ ได้แก่ ประเทศไทย ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ แล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ตอนแรกที่เป็นอาเซียนเนาะ ต่อมาเป็นประชาคมอาเซียน ก็เลยกลายเป็น สิบ ประเทศนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ มีเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น รอติดตามชมกันนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ